สวัสดีครับ www.montyshop.com ครับวันนี้จะมารีวิวตัว วิธีการใช้ตัว ione หน้าจอทัชสกรีนโมเดล 2400 นะฮะ นี่การใช้งานเป็นจอทัชสกรีนนะ ใช้งานง่ายมากฮะตอนแรกใส่ memory เข้าไปตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบส่วนของสาย power เข้าไป คราวนี้ กล้องจะ pop up ขึ้นมาครับ รอเขาบูตแป๊บหนึ่งนะฮะ เล็กมากๆ
오늘도 안전운전하십시오.
พอกล้องติดขึ้นมาก็จะ คราวนี้จะเห็นเป็น หน้าเลนส์แล้วครับ เดี๋ยวเราแค่ทัดตรงนี้ไปฮะ เขาจะมีให้เลือก อยู่3อย่าง คืออันนี้เขียนว่า LCD ก็จะ คือการปิด CD นะฮะ แล้วก็มีส่วนของที่เป็นระบบอัดเสียง แล้วนี้เป็นเมนูย่อยครับ เมนูย่อยก็จะมีให้เลือกเป็น กล้องไม่ค่อยโฟกัส ก็จะมีส่วนของนี้เป็นวิดีโอนะฮะ มันก็จะ record อยู่ตอนนี้ แล้วเราสามารถ เล่นไฟล์ในนี้ได้เลย กดทีแล้วก็ กดตรงนี้ แล้วกดไปส่วนของ ตรงวิดีโอเนี่ยฮะ เราสามารถเล่นไฟล์ซ้ำได้ นี่นะฮะ ดูจากนี้เป็นจอทัช
오늘도 안전운전하십시오.
นี่คือไฟล์เขา record ไว้ตอนแรกนะครับ เป็นเสียงพูด มันก็จะมีหลายไฟล์ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆครับ เราจะย้อนกลับเรากดปุ่มกากบาทตรงด้านบน มันก็ย้อนไป ก็จะมีฟังก์ชันเยอะมากเลยฮะ อันนี้เป็นส่วนของ การตั้งค่าก็จะมีส่วนของวิดีโอเสียง การตรวจจับความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆนะฮะ ส่วนนี้เดี๋ยวให้ทีมงานเกาหลีแปลให้ทั้งหมดครับ สามารถตั้งเวลาได้ในตัวกล้องเลย นะครับ แล้วกดกลับไปตรงนี้ ตัวกล้องก็จะ record สามารถสั่งให้เขาปิด จอ LCD ได้นะฮะ แค่กดตรงนี้ แล้วกด ตรงส่วนของที่เขียนว่า LCD ตรงนี้ กล้องก็จะ record อยู่แต่มันก็จะไม่มีภาพโชว์ จะ ช่วยในการประหยัดแบตได้ครับ โอเคครับ นี่จบการรีวิวครับ สนใจตัวนี้สามารถสั่งที่ www.montyshop.com ขอบคุณมากครับ